สวยอ่ะ ออนซอน รกนะคะ ป่ารกเห็ดเยอะป่าหมาน <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ไอ้พาพี่น้องมาโคกด้วยจ้า บางคนเพิ่นสิคิดว่าอายนี่ไปหาเห็ด มื้อหนึ่งประมาณ8รอบบ่แม่นเด้อจ้าวันหนึ่งแค่รอบหนึ่งนะจ๊ะเพียงแค่ว่าอายบ่ได้เอาเสื้อ หาเห็ดมาอายเอามาแค่อันเดียวเนี่ยอายลืมจ้ะมื้อใดที่อายเข้าในเมืองเนี่ยอายสิไปเปลี่ยนนะคะ เตรียมพร้อม วันนี้ฝนตกนิดหน่อยนะคะ ป่านี่ เดินยากจะไปเดินผู้เดียวนะคะ เดี๋ยวป่าต่อไปอาจจะไปรับคุณป้าชเตบุกุ <laughs> ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะ มีคนบอกว่าน้องอาย ที่น้องอายบอกว่ามีคนเดินตามอ่ะ พี่อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นแบบไหน อันนี้น่ะ อายบอกได้ว่ามีคนเดินตามด้วยจ้ะ ป่านั้นเป็นป่าแรกที่อายน่ะไปหาเห็ด แล้วความรู้สึกของอายอ่ะ อายรู้สึกว่าเป็นป่าที่พี่น้องฮู้บ่ป่าใดที่เฮาบ่อุ่นใจแล้วเฮามีความรู้สึกว่าวิญญาณน่ะย่างตามอาย อายเหลียวหลังไปแบบนี้อายรู้สึกว่าเป็นแบบ คือมันเป็นความรู้สึกของเฮาว่าเฮาย้านแบบนี้นะพี่น้องจ๋าถ้าถามว่ามันมีผีมีนั่นมีนี่บ่เฮาแนมบ่ได้เห็นดอก แต่ด้วยความที่อายบอกเนาะ สมัยสงครามโลกเฮาบ่ฮู้ว่าเขาจะเอาร่าง คนที่เขาตายน่ะเอามาถมไว้อยู่ไสแน่อายก็บ่รู้แบบนี้นะและอายย่างไปมื้อนั้นอายรู้สึกว่า เห็นน้ำมากอายรู้สึกว่ามีแบบ คนย่างและคนแนมอายแบบนี้นะพี่น้องความรู้สึกของอายมันเป็นแบบนั้นอายบ่ได้บอกว่าอาย มีคนน่ะแต่ว่ามีแบบเหมือนคล้ายๆกับวิญญาณประมาณนี้ นี่แหละจ้ะความหมายของอายนะคะ และตรงที่เป็นกระต๊อบน่ะ แรกๆอายคิดว่าเป็นกระต๊อบเขาเจ้าเก็บฟืนแต่มันบ่แม่นอายเหลียวเข้าไปแล้วมันเป็นตุ๊กตาแล้วก็เป็นแบบ เก้าอี้คือแบบมีคนนั่งประมาณนี้แล้วมันเลยเฮ็ดให้อายแบบว่า ย้านทวีคูณไปหั้นนะก็เลยบ่กล้าหันหลังที่สิไปแนมเบิ่งว่ามันมีอิหยังในนั้นอีกหรือเปล่าก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะสิ่งที่อายว่า นั่นแหละค่ะก็บ่ได้มีอิหยังหั้นนะมันเป็นความรู้สึกของเราว่า เฮาคือบ่กล้าย่างในป่านี้คืออยากออกอย่างเดียวเลยให้ไกลฮอดรถเฮาให้ขนหัวลุกประมาณนี้พี่น้องจ๋าในมันรู้สึกแบบนั้นอีหลีเดะ นั่นแหละค่ะก็เลยเล่าให้พี่น้องฟังบ่แม่นว่าอายเห็นผีหรือเห็นคนจะๆแล้ว เขาเจ้าย่างตามอายไม่ใช่นะคะ มันเป็นความรู้สึกของเราเอง ค่ะ ไปลุยบัดนี้ บางป่าถ้าเดินแล้วเราสบายใจคือป่าแบบนี้มันเป็นป่าทึบนะคะ แต่อายเคยย่างอายก็สบายใจนะคะ มันบ่ได้คือกันทุกป่าเดะ ถ้าสมมติว่าป่าใดที่เฮาแบบว่าบ่อยากเดินบัดนี้ บ่ฮอดย่างบ่ฮอด100เมตรค่ะ อยากสิออกนะคะ มันเป็นความรู้สึกนะคะบ่ได้มโนไปเลยสำหรับคนที่ย่างป่าอายคิดว่าจะรู้สึก คล้ายกันหมดนะคะว่าป่าใดย่างอุ่นใจบ่อุ่นใจ เนาะ ยาย ข้อยเห็นเหลืองๆ ข้อยเห็นเหลืองๆ แล้ว อุ้ย อภิโทอภิถัง โอ้โห ทุกคน มันบ่ได้หลายดอก แต่มันก็ได้ ป๊าด พี่ นะคะ จุดนี้คือจุดเก่าอีกแล้ว มีคนบอกว่าน้องอายโชคดีจังเลยจำจุดเห็ดตัวเองได้ เป็นบางจุดเด้อจ้ะ บางจุดอายก็จำบ่ได้เนาะ วันนี้ขออนุญาตไม่ตัดขานะคะ เพราะว่าฝนสิตกมาอีกรอบหนึ่งตอน 6 โมง เก็บไปเลยเนาะ เก็บแบบนี้แหละ ว้าว มานี่แล้วข่อย ป่านี้ก็เห็ดเยอะอยู่นะ แต่ว่าเพิ่นค่อนข้างที่จะรกนะคะ ป่ารกเห็ดเยอะ ปลาก็บ่ค่อยสิได้มาย่างนำอายดอก ถ้าโฮมนี่อายก็ย้านเพิ่นตกหลอกตกหลุมรักอายหั้นนะ เพิ่นสิขาพลิกขาแพลง มันสิยากกันหั้นนะ เลยป้องกันไว้ วันนี้เอาใจสาวกคนไม่ชอบตัดขาเด้อ เพราะว่าก็มีบางคนบอกว่าไม่ชอบให้ตัดขา อยากให้เก็บ เก็บ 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 เก็บแล้วตัดขาทีหลัง จัดไป สาวก อุมาแล้วฝน เอา บางเทื่อก็เอาอันน้อย บางเทื่อก็เอาอันน้อย แล้วแต่นะคะ แล้วแต่สถานการณ์ของวันนั้น โอ้ย ดอกใหญ่สวยอะ หลายคนตบยุงให้อาย พี่คิดว่ายุงอยู่บ้านพี่ ไผวะ บ่แม่นนะจ๊ะ ยุงอยู่ในโทรศัพท์อายเอง ยุงในโทรศัพท์ของ KPP เบิ่งนี่ สวยอะ ออนซอน เห็ดมันปูนี่แพงเด้อ เป็นเห็ดที่แพง ประเทศใดก็แพงนะ นะคะ เห็ดผึ้งอยู่ประเทศฝรั่งเศสบ่ค่อยมีขาย แต่อยู่นี่อายบ่รู้จ้ะ เห็ดผึ้งนะ แต่ว่าเห็ดมันปูนี่มีขึ้นนะคะ มีขึ้นขายอยู่ห้างฝรั่งเศส ดีแล้วพ่อใหญ่บ่เข้ามา ทั้งน้ำฝน ทั้งยุง เบิ่งเด้อ มีบ่ วงกว้าง สายยาย นี่ไง ใช่ไหม ใช่ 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 ซูนแล้วก็เอาเนาะ อันน้อยก็ได้ ถ้ายังบ่ซูนก็สิบ่เอา ดูสิ อ้วนมาก อยู่ตรงหนึ่งเลยที่อายได้กรีดหลายเติบอยู่ ป่านี่แหละ ถ้าจำได้เดี๋ยวสิพาไปกรีดนะคะ เดี๋ยวเลาะเบิ่งตรงนี้ก่อน มันจะมีอีกอยู่ ไหนอะ นี่ค่ะ นี่ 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 โอ้ นี่ไง ป๊าด สวยเด่นมาก สวยเด่นแฮง โอ้ย ป๊าด งามงาม สีแจ่มแฮง สีแบบงามคัก เบิ่งนี่ มาดูตรงนี้ เบิ่งนี่ เบิ่งสี โอ้ย เพิ่นได้ อันนี้ก็บ่ได้ตกแต่งสีนะคะ สีเพิ่นเอง ข่าหยังนี่ ข่าอะไรเอ่ย โอ้ย โทษ เบิ่งไปนำ ตบยุงให้อ้ายไปนำเด้อ ป่าที่อ้ายเว้านะ อ้ายยังจำบ่ได้อยู่ จักอยู่ไสพี่น้อง โอ้ย เห็ดหลายแฮงป่านั่นก็ได้ ใครแต่ว่าเอาอันนี้มาปิดหู มันกัดตรงไหนก็โอเคเลย ทนได้ แต่เข้าหูนี่มันบ่ได้เลย แป๊บเดียว หาอีก หาอีกก่อนเด้อ อันนั้นเด้ อีหยังนะ เหลืองๆ นะ ใบไม้บ่ พุ้น นี่ ข่อยมาแล้ว KPP หมานอีกแล้ว ดูสิ สวยมากเลย ยุงตบเด้อ บ่ได้ใส่หูฟังแฮงคัก ความยุงนี่ บินข้างหูพี่น้องหั้นแหละ นี่อีก พุ้นอีก โอ้ย โอ้ย ดังไปแล้ว เจ้าที่เจ้าทางตกใจ ขอโทษเด้อ เจ้าที่เจ้าทาง ปาด เหลืองแบบงามแฮงไหม ที่ใหม่นะ ตรงนี้บ่เคยเก็บ แต่ก็เกิดราแล้วนิดหน่อย ออกไปได้อ้างพ่อใหญ่แล้ว นี่ สวยอ่ะ นี่ เหลืองแบบเข้มๆ แบบนี้เขาเอิ้นเหลืองหยังคะ เหลืองขมิ้น โอ้ โชคดีแฮง มีผ้าอันนี้อีหลี ซ่อยได้หลายเลยอะ บังหูนี่แหม คือมันกัดตัวอื่นก็กัดเลย แต่อย่ากัดหูเฮา มันบ่ได้ กัดหูเฮานี่มันไปบ่ได้เลย เฮานี่ได้ไปบ่ได้ มีความสุขนะคะ วันนี้เข้ามาแป๊บเดียว ตอนออกมาฝนตกเด้ซะ ยาย เพิ่นยาย เบิ่งในดอกแต่ละดอกแบบสวยมากเลยอะ เหลืองแบบ เหลือง เก็บขายไปแต่ม่วนเนาะ ป๊าด ทางนี้อีกยาย โอ้ ข้างๆ หมาน หมานโพด หมานโพแล้วมื้อนี้นะ มีอีกไหม มีอีกไหม มันสิโดดเด่นเนาะ เพราะว่ามันเหลืองงามไหม เห็ดน้ำหมาก มาแรกๆ คือ อันนี้อร่อยนะ สำหรับคนไทย เขางามดีเนาะ ขาใหญ่มาก ตัดขาก่อน สิแกงพาพี่น้องกินเด้อ ลื่น ฝนตก วันนี้ก็นอนอยู่บ้านเฮาเนาะ อ้ายมาเก็บดอกส่ำนี้แบบมันพอดีคำ แกงเห็ดน้ำหมากพาพี่น้องกินดีกว่า โอ้ย ทาก จะกระดือยจะจับตึกทากนี่ แยกกัน แดงกับเหลือง แรกๆว่าสิไปป่าภูเขา ฝนตกก็เลยบ่ไป ก็เลยมาป่าใกล้บ้าน อันนี้คือเห็ดแครอทนะคะ เห็ดแครอทออกแล้วเหรอ เน่าแล้ว เห็ดขาลาย แมงกินแล้ว ได้แต่ขา ขี้กระเดียน กลีบมันจะเป็นอย่างนี้นะ มีคู่เหมือนเป็นพิษนะคะ มา 1 ชั่วโมงมาเด้อขวัญเอ้ย ข้ามมาป่าใหม่แล้ว ป๊าด มีดอกเดียวพร้อม ก็ได้ป๊าดอยู่ เกือบพลาดนะเมื่อกี้นะ หันมานิดเดียวนึง ยังว่าอยู่เกิดได้จังไดดอกเดียว ได้มานี่กะ ตัดขาแล้วก็ตากไว้ก่อน เซต GPS ใหม่ก่อนเด้อ เข้าป่าใหม่แล้ว ก็ไม่ได้เลวร้าย แค่ไม่ได้ตัดขา ให้อ้ายเป็นฮาก น้องอาสาเป็นแฮง สิสู้ด้วยรัก
Already that?
นี่ไง Not bad.
Yes.
ได้หลายแล้ว เว้ามาดู
I don't know. <laughs>
So
Is it humid?
Yes, look.
Oh, yeah. But you have a good weather now, huh?
Yeah. นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไอออกมาหาพ่อใหญ่ ไอคิดว่าเพิ่นสิมาย่างนำ เพิ่นถามไอว่ามันเปียกอยู่บ่ ไอบอกว่ามันเปียก เดี๋ยวไอสิเข้าไปย่างผู้เดียวนะคะ เดี๋ยวเซต GPS อีกก่อน ไปป่าเนี่ยเดี๋ยวจะหลง หลงทางยังหาเจอ หลงเธอสิเหลือทน Put your paper นะ
The end, you are lucky because we start late.
อือ
But nice weather like this, you can stay long, long time.
มา one more time 1 hour นะเนี่ย
Yeah, I don't worry.
ออกมารับคุณป้า ไปค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้หนูน้อยหมวกแดงจะพาทุกคนลุยแบบว่าโคกแบบอีเดงอีดอยไปเลย ไปค่ะ นาน
Do you think that your Buddha, when he see that, he will accept?
ปวดเยี่ยว บ๊ายบาย มา